ให้ไลฟ์สดเลยเหรอ
ใช่ สวัสดีค่ะทุกคน จริงๆมันต้องหันหน้าหาแสงอะมันถึงจะสวย
ตรงไหนดี
นี่ เราได้เก้าอี้แล้วนะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ มาพบกับน้องอะไรนะคะ
น้องแทนค่ะ
น้องแพนนะคะ หลังจาก ตัดโหนกนะคะ ตัดกราม แล้วก็วีไลน์นะคะ 14 วันนะคะ เป็นไงบ้างน้องแพนหลังจากที่ทำไปเนี่ย ขอดูโหนกแก้มหน้าตรงนิดนึงนะ เราปิดปากเอาไว้นะ เดี๋ยว
คือจบเป็นหนอกแก้ว
ใช่ แบบว่า
หายไปเลยค่ะ
ก่อนทำเป็นไงบ้างน้องแพน
หนกแก้วก็หายไปเลย ก่อนทำหนกแก้วหนูอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือหายไปเลยใช่
คือใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอดูมุมกรามนิดนึงแต่ปิดปากเอาไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือหลังจากที่ตัดกรามด้วยนะคะ ทำไม หลังทำไปโอเคไหมประทับใจไหมคะ
ชอบค่ะชอบเลยเพราะว่าคุณหมอออกให้เยอะค่ะ
แล้วก็ที่ตัดออกมานี่กี่เซนนะคะน้องแพนที่คุณหมอบอก
9 เซนครึ่งอะค่ะกว่า10 เซน
9 เซนครึ่งเกือบ10 เซนใช่ไหม่
ใช คือความยาวคือตั้งแต่ตรงเนี้ย แล้วแต่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยยาวถึงตรงเนี้ยเลย
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม
สงสัยมากค่ะชอบมาก
เพราะว่าเราบอกว่าคุณหมอตัดให้เยอะออกให้เยอะที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบอกหมอเลยว่า เอาออกให้เยอะที่สุดเท่าที่จะออกได้เลยเพราะว่าโหนกแก้วเราเป็นคนใหญ่ กรามจริงๆไม่ได้ใหญ่มากแต่เน้นความยาวให้เป็นหน้าตัววีอะค่ะ อืมก็จะได้ความ มันเป็นอย่างนี้
ไหนขอดูได้ไหมขอดู นี่อันนี้ก็คือคางตอนนี้ก็เป็น
นี่ค่ะ
วีไลน์ขึ้นนะคะ
นะคะ ตอนนี้คือยังบวมอยู่
ยังมีความบวมอยู่
บวมเพราะรัดหน้าแน่น
แล้วก็น้องแพนอ่ะเป็นเคสที่รัดหน้าแน่นมากนะคะ เวลารัดแน่นอ่ะ มันก็จะออกที่ปากเนาะ
บวมออกปากใช่
ก็คือ กี้อ่ะเห็นน้อง แบบว่าบวมที่ปากนะ กี้รู้เลยว่าน้องแบบรัดแน่นใช่ไหม พอมาเจอคุณหมอก็บอกว่าหนูรัดแน่นจริงๆใช่ไหม
แน่นด้วยค่ะ
แน่นเกินไปเนาะ
นี่เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดู ไอ้ที่คุณหมอถ่ายเอาไว้ว่า
ตัดกระดูกออกใช่ไหมคะ
เนี่ยอันนี้คือหน้าตอนนั้นนะคะ ไหนนะ
อันนี้เป็น หน้าเก่านะคะ
อ๋อ คือโหนกเป็นอย่างเงี้ยค่ะโหนกเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าตอนนี้คือเห็นไหม ตอนนี้คือหายไปเลย
ขอดูอีกทีหนึ่ง ขอรูปเดี๋ยวพี่ขอรูปนี้ด้วยนะน้องแพน
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมก็คือ โหนกแก้มจะค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะคะถ้าดูเทียบกับตอนนี้นะคะเห็นไหม
ขนาดนี้สิบกว่าวันนะยังไม่ยุบเต็มที่นะ
อันนี้คือแค่14วันคือ
เห็นไหม
2สัปดาห์เท่านั้นนะคะ
ใช่
อ่าฮะ นี่ให้ดู ของเราได้ฟิลเลอร์ปากนะน้องแพนฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์ออกด้วย
กี่ซีซีคะ
ตอนแรกฟิลเลอร์วันย้ำว่าของครั้งละ2 1 2 2 ซีซีแต่ว่าตอนนี้น่าจะ เท่าความโมตอนนี้ก็ถูกเยอะเลย
ตอนนี้ก็มีคนแบบว่าสนใจในเรื่องของ กรามโหนกเยอะมากเลยนะคะนี่ให้ดูอันนี้โหนกแก้มก่อนทำวันนี้ตอนแรกจะมีคนมาปรึกษาโหนกแก้ม2คนนะแต่แบบว่าเขามาจากระยองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า
พักก่อน
พักก่อน <laughs> นี่ค่ะ แต่โรงพยาบาลยังเปิดปกตินะคะนี่เห็นไหมโหนกน้องแพนค่อนข้างที่จะใหญ่มากขอดูชัด นี่อันนี้เป็นโหนกแก้มนะคะโหนกแก้มกรามวีไลน์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอไลฟ์ก่อนนะคะพี่ ก็คือ
อย่างเงี้ยตรงนี้คือเอา
ลืม
ชิ้นที่เอาออกไป เดี๋ยวเราหาชิ้นที่เอาออกไปค่ะน้อง
ถ่ายไว้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ นี่ค่ะ อันนี้คือกระดูก
โอ้โหปังปุริเย่มาก
เกือบ10 เซน
นี่ให้ดู อันนี้คือ9เซนครึ่งนะคะทุกคน9เซนครึ่งแล้วก็อันนี้เป็นกระดูกโหนกแก้มที่ตัดออกมาต้องบอกเลยว่าคุณหมอกิชาติตัดเยอะมากเลยใช่ไหมน้องแพน
ตัดตรงนี้ค่ะตัดตรงกลางตรงนี้แล้วก็งอตรงนี้เอาชิ้นเอากระดูกออกไปปุ๊บแล้วเอาไทเทเนียมยึดเข้าหากันอย่างนี้ค่ะก็เลยทำให้หน้าเราดูแคบลงอย่างนี้โหนกเราก็เลยจะยกลง
อ่าฮะ นี่แล้วก็ตัดโหนกให้เห็นเลยนะทุกคนว่าอันนี้เป็นกระดูกโหนกแก้มนะคะแล้วก็ นอกจากคุณหมอจะตัดออกนะคุณหมอจะต้องยุบลงขันด้วยไทเทเนียมแล้วก็มีการกอให้เรียบด้วยนะคะอย่างเช่นบางหมออ่ะบอกเลยว่า ท้าให้ไปดูกระดูกที่อื่นเลยว่าถ้าตัดสวยกว่าเนาะ มาว่าเราได้เลย
จริงอันนี้คือแบบว่าคุณหมอว่าตัดให้เหลือแก้ไขไม่ได้แล้วเพราะว่าตัดให้ออกแล้วเดี๋ยวจบ
ค่ะ น้องแพนเคยไปดูกระดูกที่อื่นมาบ้างไหม
มีค่ะมี
ว่าเขาตัดออกมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ คือเราได้เคยได้ไปปรึกษามาหลายๆที่แล้วอะค่ะก็คือเหมือนกับ เขาจะมีข้อจำกัดแต่ละหมอแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันอย่างเช่นบางท่านเขาก็อาจจะ เหมือนกับทรงจมูกนี่แหละเนาะเขาเนี่ยเนาะบางหมอก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือคุณหมอกีชาติคือ
อืม
เขา เราแจ้งความประสงค์ว่าเราอยากเอาออกให้เยอะที่สุดก็คือเขาเอาออกให้เยอะที่สุดผลเขาก็
ขีดเส้นประสาทเลย
คือชิดสุดไม่สามารถออกได้เยอะไปมากกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ข้อดีก็คือเราชอบตรงนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าทำกับคุณหมอกีชาติเลย
ค่ะ
เพราะเราอยากทำรอบเดียวเราไม่อยากทำรอบอื่นอีกแล้วอะไรเงี้ยเอาออกเลย
แล้วผลพลอยได้ของการที่ตัดโหนกตัดกรามตอนเนี้ยน้ำหนักลงไปกี่โลคะน้องแพน
หนักลงที่2 โลตอนนี้เหลือ50
เอาตอนแรกสิ
ปกติ 52
เห็นที่พี่เห็นโพสต์ลงเท่าไหร่นะ48 49
49ใช่ค่ะ 49อันนั้นคือ49อยู่49 50ค่ะ
แล้วคือแบบว่าตอนนี้คือ soft มากนะคะทุกคนบอกเลย
ตอนนี้ผอมลงเยอะเลย
อ่ะให้ ถ้า ตอนนี้ยังไม่หายดีเราให้กี่คะแนนแบบว่าเห็นภาพกระดูกออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ความเห็นถ้ากระดูกออกมาคือโหนกแก้มแต่จริงๆคือเราเห็นกระดูกโหนกแก้มเราคิดว่ามันเอ๊ะมันออกไม่เยอะหรือเปล่าใช่ไหมคะแต่จริงๆไม่ใช่คือเราตัดแค่ตรงเนี้ยมันออกได้ไม่เยอะอยู่แล้วแต่เขายึดออกมาให้ได้ก็ถือว่าโหนกแก้มนี่ถือว่าเห็นเลยแต่ผลเห็นชัดเลยแต่กรามเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่า
เห็นชัดมากนะคะ มันอาจจะมีแบบว่า
ใช่ยังบวมหน่อยตรงนี้หน่อย
บวมๆตรงนี้นะคะแล้วก็
แต่เวลาเราจับกระดูกอะเนี่ยอันนี้คือกระดูกนะคะเนี่ยตรงนี้คือกระดูกแต่ตรงนี้คือความบ่วมเราเห็นเลยว่ากระดูกคือมัน
ใช
เล็กลงเยอะเลยอะ
คุณหมอว่าตัดกระดูกออกให้หมดแต่จริงๆอ่ะมันมีข้อจำกัดของการทำก็คือมีกล้ามเนื้อมีเนื้อ
ใช่ ไม่ใช่ประสาทนู่นนี่นั่น
มีเนื้อของเรา ใช่ก็คือมันไม่ได้บอกว่า จะเล็กในทันทีทันใดนะมันต้องแบบว่ารัดเอาไว้ก่อนให้มันแบบว่า
อืม
ไอ้นี้นะคะแต่
ให้มันเข้าที่
ใช้ให้มันเข้าที่แต่ก็คือห้ามรัดแน่นเกินรัดให้พอดีนะคะแล้วก็การบริการของโรงพยาบาลและคุณหมอเป็นยังไงบ้างน้องแพน
เต็ม10ค่ะมี10ให้100ค่ะ
อ่าฮะ
<laughs> น่ารักคุณหมอน่า
พยาบาลดูแลดีไหมคะ
พยายามดูแลดีพี่ดูแลดีคุณหมอให้คำปรึกษาคือน่ารักโอเคมากมากเลย
อือหือ
ให้100ค่ะ
ค่ะก็คือคุณหมอใส่ใจมากมีอะไรก็แบบว่าถามถ่ายอาการเราว่า เราเป็นอย่างนี้ต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช
เอ่อ เราเคยแบบว่าทำอย่างอื่นแล้วแบบว่ามีที่คุณหมอแบบ ให้คำปรึกษาเร็วๆแล้วเราแบบว่ายังไม่เคลียร์ไหม
มี มีค่ะมีเยอะเลยเพราะว่าทำมาหลายอย่างแล้วก็คือเจอ
แต่ที่นี่ก็คือโอเคเนาะดีมาก
คุณหมอคือชาติคืออย่างนี้เลยนะคะใครอยากสวยใครอยากหน้าเล็กเรียว ให้ถึงที่สุด
ค่ะ
ต้องโรงพยาบาลนิรดาคุณหมอกรีชาติเลย
โอเคค่ะ
ทักผ่านพิกกี้ได้เลยนี่พิกกี้ดูแล
แล้วพี่กี้เป็นไงดูแลดีไหมคะ
พี่ดูแลดีที่สุดค่ะพิกกี้น่ารักที่สุด
<laughs> มีแถมนั่นนู่นนี่ให้ด้วยเนาะ
แถมทุกอย่างตื่นขึ้นมาคือเจอแล้วไอ้อะไรนะน้ำมะพร้าวที่เกียวเอาไว้ให้กินแล้วก็หมอนรองคอ
โอเค
เขาพร้อมดูแลแล้ว
ได้ค่ะยังไงขอบคุณน้องแพนด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว พอหายกว่านี้แล้วก็มาตัดใหม่นะคะอันนี้คุณหมอนัดอีกทีกี่วันนะคะน้องแพน
ที่คุณหมอไม่ได้นัดแล้วนะคะคุณหมอบอกว่าอันนี้เริ่มจะห้องไหวก็คือละลายเร็ว
อืม ถ้าครบเดือนอ่ะก็มาอีกรอบหนึ่งก็ได้เพราะว่าถ้าไหมในปากมันยังไม่ละลายอ่ะก็ต้องมาเล็มออกอีกทีหนึ่งได้
ๆอ๋อได้ค่ะได้
โอเคค่ะยังไงขอบคุณน้องแพนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ